นี่คือประวัติของพี่บอยท่าพระจันทร์จากเด็กติดเกมสู่เศรษฐีพันล้าน เขาทำได้ยังไง ย้อนกลับไปตอนพี่บอยยังเด็กเนี่ยต้องเรียกว่าติดเกมแบบสุดๆเลย เรียนก็ไม่เรียน งานบ้านก็ไม่ทำเงินที่แม่ส่งมาให้เดือนละพันเนี่ยก็หมดไปการเติมเกม แต่ชีวิตก็มาพลิกช่วงอายุ สิบสาม เมื่อพี่บอยเนี่ยได้ไปบวชช่วงฤดูร้อน แล้วก็ได้ไปเห็นเพื่อนสะสมพระเครื่องกัน พี่บอยก็เลยสนใจเรื่องพระเครื่องขึ้นมา พอสึกออกมาพี่บอยก็เลยไปรื้อพระที่บ้านแล้วก็ไปลองขายดู และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
พี่ครับเนี่ยผมมีพระองค์นี้ครับ
องค์เนี้ยขายไหม
ขายครับพี่
พี่ล้อเล่นไอเนี้ยของปลอมเว้ย พอจบจากเหตุการณ์นี้ครับพี่บอยก็เลยออกมาตั้งใจศึกษาพระเครื่องอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าไม่อยากโดนหลอกอีกโดยพระที่พี่บอยตั้งใจศึกษานะครับคือพระเหรียญครับซึ่งต้องบอกเลยว่าพระเหรียญเนี่ยเป็นพระที่ทุกคนกลัวนะครับเพราะว่าก๊อปง่ายหลอกง่ายนะครับแต่พี่บอยคิดอย่างนี้ครับถ้าเราเก่งในสิ่งที่คนอื่นกลัวคนจะนึกถึงเราครับ พอประสบความสำเร็จในวงการพระครับพี่บอยก็เลยเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆเริ่มจากการลงทุนในสนามฟุตบอลหนึ่งร้อยล้านแต่สุดท้ายก็ขาดทุนหนักเหลือกลับมาแค่ห้าล้าน หลายคนคงถอดใจไปละแต่สำหรับพี่บอยนี่คือบทเรียนครั้งใหญ่ที่ทำให้พี่บอยเนี่ยลงทุนแบบรอบคอบกว่าเดิมพออายุ สามสิบสาม พี่บอยก็ได้ก้าวสู่ตลาดหุ้นเป็นครั้งแรกก่อนที่จะได้ซื้อหุ้น ไอ พี โอ ที่ราคา สิบเอ็ดจุดสี่ บาทเป็นจำนวน หนึ่ง ล้านหุ้นเชื่อไหมครับตลาดเปิดราคาพุ่งขึ้นไป สิบสามจุดสี่ บาทพี่บอยทำกำไรไปได้ สอง ล้านบาทภายในวันเดียว จนพี่บอยเริ่มคิดว่าวงการหุ้นเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะแต่ทุกอย่างก็กลับไม่เป็นไปตามคาดเพราะพี่บอยเนี่ยขาดทุนไปถึง หกสิบ ล้านนะภายใน หก เดือนเงินที่หามาทั้งหมดเนี่ยก็แทบจะหมดตัวแต่ชีวิตก็มาพลิกเมื่อพี่บอยเนี่ยได้ไปรู้จักกับเสี่ยป๋องวัชระแก้วสว่างโดยเสี่ยป๋องเนี่ยก็เลยบอกให้พี่บอยเนี่ยไปศึกษาด้านการเล่นหุ้นแบบเทคนิคพื้นฐานซึ่งการดูหุ้นแบบเทคนิคพื้นฐานเนี่ยคือการดูกราฟการ cut loss การดูเทรนด์หุ้นแล้วก็การตั้ง target price หลังจากนั้นเนี่ยพี่บอยก็เลยพลิกจากขาดทุนกลับมาเป็นกำไรได้อีกครั้งพออายุ สี่สิบเนี่ยพี่บอยก็เริ่มศึกษาของเก่าหายากไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้องงานถมทองและล่าสุดเลยเนี่ยกระเพาะปลาเก่าที่คนไม่ค่อยรู้ว่ามันมีมูลค่ามหาศาล อย่างอันนี้เนี่ยมูลค่าหลักสิบล้านจากเด็กติดเกมในวันนั้นสู่เศรษฐีพันล้านในวันนี้แล้วคุณล่ะอยากเป็นเซียนพระเซียนหุ้น หรือเป็นทั้งคู่เลยดี คอมเมนต์บอกกันหน่อย